นี่คือวิธีการช่วยโลก อย่างง่ายนิดเดียว แล้วมันไหวมาก กำลังเดินครับ ผมขอเสนอตัวชื่อตานะครับ แล้วก็เป็นคนเล่นบทละครก็คือ พี่วิน กำลังเดินมาแล้วครับ โอ้โห เดินอย่างน่าปีมาก ว่าน่าปีเลยว่ะ กำลังเดินครับ โอ้โห จะถึงแล้วครับ เดินอีก เดินอีก ต้องดูหน้าตาหล่อโคตร เนี่ยครับสาดน้ำใส่ตึกโรงเรียน เดิน จะถึงแล้ว ถึงแล้วครับ นี่คือการช่วยโลกง่ายนิดเดียว น้องๆสามารถทำได้ครับ เนี่ยดูดู โอ้โห สวยมาก นี่